สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ก็ให้ข้าวน้องๆกันแล้วนะคะ น้องนาค หมาปู่ผ่อง เอามาเลี้ยงนะคะ หมาพานพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็น้องลีโอ น้องนำโชค <laughs> ย่าก็มาแล้วนะคะ มาจากว่าไปวัดแล้ว เดี๋ยวมาดูย่าทำอะไร โอ้เฮ็ดหยังนอกวันนี้แม่ใหญ่อันนี้ เขียนไม้บ่ย่าโอ้ ในไม้ป่องยาวแถป่องใหญ่แท้ เพิ่นให้มาจักซอยบ่
อืม
ต้องใส่ตีนยันนำเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ต้อง สิลืมใหม่ไว้ก่อนเอาผ้าเข้ามา
บ่
ลืม
เจ้าหยังกับเพิ่นมา
ออก
เอาผ้าเพิ่นมาบ่ อ๋อเอาผ้าเพิ่นมาลืบ
เนาะ เออ
อ๋อ มื้อนี้สิไปนาอยู่บ่ติ
จักบางก้อนยังวะ
บ่
ลืมไหม
อ๋อ
สิจักบ่ทันนี่
บ่โอ้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออโอ้ยเอาเต็งไปเนาะบ่เต็งมันจะสิจัดได้
ต้องใส่เอาขาเต็งเด้อ คุณ FC เอ้ยข้าสั่นกะบ่มีแนวมาซอยจับเนาะป้าออนกะกำลังเฮ็ดกับข้าวให้ปู่ผ่องอยู่
เออ
เออย่าพากะเกียน
แห้งแล้วมัน
เพิ่นฮ้องเกียนเกียน
บ่งามมันดำ
นั่นน่ะ ย่าพาบอกว่าต้องรีบจักไว้ต้องรีบลืบไว้คันซั่นมันสิดำว่าซั่นมันสิจักยากพร้อม จักก็ต้องจักยามมัน สดๆนะเบเนาะ เดี๋ยวนี่บอกไม่ที่ว่าเอามาหลายๆมื้อน่ะ
อืม
โอ้นี่นะคะคุณ FC วันก่อนนี่ก็ ญาติพี่น้องเอามาให้เนาะ
อืม
กองเบลเลอร์เทอร์เลยก็เหลือประมาณนี้นะคะ เบิ่งเอาโลดพ่อแม่พี่น้องพะนะ
อืม เลือกอีให้ปล่องใหม่ก็ได้
เอา
จักมือละสองปล่อง
จักมือละสองปองยาบอกว่า
เรื่อยกระเจิด
<laughs>
ปานเอียงอรด
เรื่อยเจิดบันนี้ก็เอาไม้เอาผ้าบ่บันนี้เกียนบันนี้
เอ
ผ้าเกียนน้ำลังอีกโอ้
อย่ามันดำเลยล่ะ
เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ยาผ้าบอกว่าต้อง
เลือกปล่องใหม่
รีบเอ้ยต้องรีบโอ้ยปอนก็บอกผิดต้องรีบเกียนรีบจักรีบหลืบไว้อย่ามันดำ
อืม อืม ตากแดดเออ
ถ้าสั่นมันสิเฮ็ดยากเพิ่นว่ามันสิแห้งแล้วมันสิเฮ็ดยากมันสิดำ
มันก็สีบ่งามมาเนาะ
สีมันก็บ่งามเพิ่นว่า เอา
ถ้ามันมีแดดก็กินหนึ่งละ
เบิ่งเอาโลดพ่อแม่พี่น้องเลยเออเอาที่สบายใจโลด
ลืมไว้
คันแม่นเจ้าไปก็ ไปถอนหญ้าแล้วถอนหญ้ามันนั่นแหละเนาะเออเอาหญ้าได้มันก็หญ้ามันก็งามตัวเนาะหุ้นส่วนนี่ยายเอ้ยเฮาเป็นหุ้นส่วนเดียวกันเด้
เอ อจะไปถอนหญ้ามันนั่นล่ะ เออ สร้างเว้า มาถอนออกก็จะสิปลูกอีหยังล่ะเนาะ
เออเฮาเป็นหุ้นส่วนเด้หุ่นน่ะปู่ผ่องมาแล้ว ปู่มาแล้วนะคะ ไม่รู้ไปเที่ยวไหนมา โอ้ เดี๋ยวมาดูย่าต่อนะคะ คุณ FC เอาใกล้สิแล้วแล้วอดเอา นี่นะคะ โอ้แน่นอนอีหลีฝีมือเราคนนะ ระวังล้นเทตีนเจ้าของซะล่ะ ได้ข่าวว่ามื้อน่ะไปปลูกมันบ่แม่นเฮ็ดเกิบเฮียข้างหนึ่งบ่
เออพอจะเห็นอยู่
<laughs> ออกไปหาเอาเด้อ <laughs> ไปป้องใดไปอันมุมใดก็ได้ออกไปหาเอาเด้อว่า
แล้วก็มองที่เขาหันละ
เออมันก็สิอยู่นำมัน
มันหบไปถิ่มน้ำหยานบอกที่จังไดล่ะเนาะ
โอ้นั่นแหละออกไปซอกเอา ลูกก็ซอกกันอยู่กับบ่เห็นแหมต้องให้เจ้าของไปหาเองเพราะว่าสิได้ฮู้ว่าไปป้องใดห้อยใดแน่
มันแหละมองปลูกมันเก็บ
<laughs> อยู่น้ำหมองปลูกมันนั่นล่ะมันบ่ไปไสดอก เจ้าของเป็นคนใส่เนาะ เกิบเฮียข้างหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อเพิ่นไปปลูกมันซอยอ่ะ มื้อวันอาทิตย์เนาะพ่อแม่พี่น้อง เออ มื้อน้องแหม่มแกงหน่อไม้ไปส่ง ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ป้าออนก็จะได้มีกำลังใจสู้นะคะ แล้วก็ช่องปู่ผ่องยาพาด้วยนะคะปู่ผ่องยาพาแฟมิลี่ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจสู้นะคะเคียงข้างลุงพลป้าแตนนะคะ ไปตลอดตลอดแล้วค่ะเนาะ ทวงความยุติธรรมทวงความเป็นธรรมให้น้องตัวเองนะคะและก็ ครอบครัววิภานะคะ กลับคืนมานะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
จับตูมันอันนี้
เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
แต่ใส่ติ๊บไง เดี๋ยวสิก่อให้อีกอยู่ติ๊บไงแกเบิดละ
เออเอาตามที่ตอกละยายตอกยาวก็ใส่ไม้ยาวไม้ใหญ่ไปติบเข่าใหญ่ไป
ติ๊บหน่อยก็ได้
ติบน้อยติบน้อยประมาณลุงพลบอกอะถือว่าโอเคอยู่